สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มาชมเหรียญต่อนะครับ มาชมเหรียญมาชมรีวิวเหรียญกันนะครับ มาชมรีวิวเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เหรียญสิบบาทสองสี เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบ หกสิบ ปีกรมการค้าภายในนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะครับนะครับ สำหรับเหรียญที่ระลึก ห้าสิบ ปีกรมการค้าภายไอ้หกสิบ ปีกรมการค้าภายในนี่นะครับ เอ่อ ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่ ด้านหน้ากลางเหรียญเป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับนะครับ แล้วก็ มีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญเป็นเหรียญไส้สองสีนะครับนะครับ ขอบเหรียญก็ เรียบสลับ ฟันเฟืองนะครับนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก มิลนะครับ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญราคา สิบบาทนะครับ เป็นเหรียญราคา สิบบาทนะครับ ที่ มีจำนวน ส่วนผสมของโลหะกับทองแดงไอ้ทองทองเนื้อทองนะครับ สีทองนะครับ เป็นนิกเกิลนะครับ นิกเกิลกับทองแดงนะครับ นิกเกิลกับทองแดงนะครับส่วนผสมก็มีหลายอย่างปนกันนะครับมีนิกเกิลมีทองแดงนะครับ แล้วก็มีนิกเกิลอลูมิเนียมนะครับ ตัวขอบนอกก็จะเป็นนิกเกิลทองแดงนะครับ ตัวขอบวงในก็จะเป็นทองแดงนิกเกิลแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านหลังเหรียญนี่ก็จะเป็น รูปเครื่องหมายการค้าของ กรมการค้าภายในนะครับ กรมการค้าภายในนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายการค้าของกรมการค้าภายในนะครับ แล้วก็มีลายกระหนกนะครับ ลายกระหนกวิ่งรอบนะครับลายกระหนกวิ่งรอบนะครับ แล้วก็มีเส้นเอ่อมี ตัวเลขบอกว่า หกสิบ ปีกรมการค้าภายในนะครับ ห้า พฤษภาคมนะครับ สองห้าสี่ห้า นะครับ ประเทศไทย แล้วก็เลขบอกราคา สิบบาทนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ สิบ บาทใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะครับเอ่อราคาที่เขาเล่นหากันก็ตอนนี้ราคาที่เขาขายเรานะครับ เขาขายเราราคาซื้อเอ่อ ราคาซื้อสำหรับเหรียญที่ลึกเนี่ยเออเป็นเหรียญเหรียญเนี่ยราคาไม่ไม่ไม่สูงนะครับ ถ้าเป็นครบชุดเนี่ยราคาจะสูงนะครับ ครบหกสิบเหรียญเนี่ยราคาจะดีมากนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญเก่าๆแล้วก็ราคาก็จะตกไปนะครับ ราคาราคาเหรียญใหม่ๆที่เขาขายเราก็ประมาณสักห้าสิบบาทนะครับนะครับนะเก็บไปสะสมซื้อซื้อเก็บสะสมได้นะครับ นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ หกสิบ ปีกรมการค้าภายในก็ ผลิตอยู่ที่ สามล้านเหรียญนะครับ ผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญหกสิบปีกรมการค้าภายในนะครับ เขาประกาศออกมาใช้ก็ประมาณวันที่ สิบเก้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเขาประกาศใช้ปี สี่ห้า นะครับ เป็นเหรียญหกสิบปีกรมการค้าภายในนะครับ อันนี้เอามา รีวิวให้เพื่อนชมชมกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เอามารีวิวให้ชมกันนะครับ ท่านใดหาสะสมก็ ทำตามมีตามเว็บยังมีจำหน่ายให้นะครับ นะครับ ก็ไปติดต่อร้านที่เขาจำหน่ายเหรียญสะสมนะครับเหรียญที่ระลึกสะสมก็ สะสมให้ครบหกสิบกว่าเหรียญนะครับ มันจะมีประมาณหกสิบกว่าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้านะครับ ทั้ง สมัยรัชกาลที่เก้านะครับแต่มีรูปแบบหลายวาระนะครับ หลายวาระ ว่าแล้วแต่วาระไหนวาระไหนนะครับ ก็สะสมได้นะครับ หาสะสมกันได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ เราชอบนะครับ เเรามีทั้งเหรียญที่หมุนเวียนก็สะสมได้ เหรียญที่ระลึกก็สะสมได้ เหรียญที่ระลึกสำหรับ เอ่อสิบบาทนี่ก็มีทั้งไส้สองสี สีทองกับสีเงินอย่างนี้ แล้วก็มีไส้มีสีเดียว สีเงินสีเดียวก็มีนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบหลายแบบหลายราคานะครับเอ่อต้องศึกษากันด้วยกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะจะได้รู้นะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ